Let it, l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 et it, bang, bang.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับวันนี้บิวเพชรยนต์นะฮะอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับที่ผมอยู่ตอนนี้นะฮะเป็นโกดัง3นะครับเป็นโกดังจอดรถที่3นะครับของบริษัทเพชรยนต์นะฮะ ผมให้ดูนะครับกว้างใหญ่ไพศาลรถเต็มไปหมดเลยนะฮะแต่วันนี้นะครับจะอยู่กับผมกับเจ้าตัวนี้นะครับIsuzu D-Max นะครับเป็นโฉมใหม่นะครับ 1.9L DA นะครับปี 2020 จด 2021 นะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับจุดเด่นของเจ้ารถตัวนี้เลยนะครับคันนี้นะครับ อยู่ที่ไมล์ครับไมล์เพียง 16,000 โลเท่านั้นนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ 16,000 โลนะฮะเดี๋ยวในตัวรถเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมให้ดูด้วยนะครับว่าไมล์เนี่ย16,000 โลจริงหรือเปล่านะครับกับรถปี 20.21 นะครับสำหรับคันนี้นะครับ Isuzu D-Max นะฮะ 1.9L DA นะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวผมพาไปรับชมกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe นะฮะจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่ผมจะนำมารีวิวนะครับผม สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับไฟหน้านะฮะเป็นโฉมใหม่แบบนี้แล้วนะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ bi beam นะครับแบบนี้เลยมีไฟ daytime running light มาติดมาด้วยนะครับเป็น LED แบบนี้นะครับโคมไฟหน้าสวยๆนะฮะรถเนี่ยนะครับเบื้องต้นผมเดินดูรอบคันแล้วนะครับมองแทบจะไม่เห็นตำหนิอะไรเลยนะครับตำหนิเดียวที่ผมเห็นนะครับ นี่ครับตรงนี้ครับถลอกนิดเดียวครับเป็นรอยนะฮะ ตรงนี้แหละครับที่ผมเห็นนะฮะที่เหลือไม่มีอะไรเลยนะครับ ผมรีวิวกันแบบว่าให้เห็นนะครับ ไม่มีหมกไม่มีเม็ดนะครับให้เห็นว่า ตำหนิเนี่ยมันมีตรงไหนนะครับ ให้พี่ๆได้เห็นกันเลยนะฮะโอเคนะฮะสำหรับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นี้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับไฟเลี้ยวจะมาอยู่ตรงในกันชนแบบนี้นะครับตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวนะฮะสำหรับด้านล่างนะครับเป็นไฟตัดหมอกฮะ ดีไซน์เขาออกมาแบบนี้เลยนะครับประมาณนี้เลยสำหรับตัว กระจังหน้านะครับก็เป็นแบบ two-tone นะครับ two-tone คือนี่ครับเป็นแผงรังผึ้งนะฮะก็แล้วแต่คนจะเรียกนะฮะเป็นรังผึ้งขี้ปลาก็ได้นะครับแต่ผมมองเป็นรังผึ้งมากกว่านะฮะแบบนี้นะ ตัดกับสีโครเมียมนะครับเป็นสีดำเมทัลลิกตัดขอบโครเมียมแบบนี้เลยครับขอบโครเมียมสวยๆแบบนี้เหมือนเขี้ยวใช่ไหมฮะถ้าให้มองแบบว่าเหมือนมันอ้าปากมีเขี้ยวก็มองได้นะครับเห็นไหมประมาณนี้เลยนะฮะ D-Max ตัวใหม่นะฮะ ราคา 589,000 นะครับ ตรงนี้นะครับ Highlander ยกสูงนะฮะเป็น cab <coughs> ขออภัยนะครับเป็น cab นะครับสำหรับ เจ้าตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ด้านหลังเป็นยังไงบ้างนะฮะนี่นะครับด้านหลังนะฮะไฟท้ายเป็น LED นะครับ เป็น LED นะครับไฟท้าย ไฟถอยไฟเบรกอะไรก็ปกติครบอยู่แล้วนะครับมันคงจะไม่ขาดไปนะครับ ประมาณนี้นะครับด้านหลังไม่มีอะไรมากมายนะครับมือเปิดเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกล้องถอยนะฮะนี่นะครับมาพร้อมกับกล้องถอยแม็กไลเนอร์ติดมาให้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับแม็กไลเนอร์โรงงานนะฮะหูอยู่ครบนะครับนี่เลยนะครับ6หูนะฮะ แบบนี้เลย คือเรื่องความสะอาดก็อย่าว่ากันนะครับรถนะฮะมันเราต้องทำความสะอาดอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงในส่วนตรงนี้นะครับ แต่ในส่วนของเรื่อง ตำหนิอะไรไม่มีนะครับแม็กไลเนอร์ไม่มีฉีกไม่มีขาดอะไรเลยนะฮะ นะครับตรงนี้นะครับสวยๆงามๆวนมา ด้านซ้ายของรถกันบ้างนะครับนี่นะฮะบันไดข้างนะครับล้อแม็กนะครับเป็นขอบ17นะครับตัวนี้เป็นตัวยกสูงแต่เป็นแม็กขอบ17นะฮะแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานนะครับยางได้เป็นยาง Bridgestone ปี20เลยนะฮะเป็นยางใหม่ๆกันด้วยใช้ได้อีกสักระยะเลยนะครับยางปี20นะฮะโครงสร้างของซุ้มล้อนะครับ นี่นะครับเดิมใหม่ผมบอกว่ารถใหม่มากๆครับวิ่ง 16,000 นะฮะวิ่ง 16,000 วิ่ง 16,000 กับราคา 589,000 ก็ไม่รู้จะเรียกว่าคุ้มยังไงแล้วนะครับ save กว่าป้ายแดงไปก็พอสมควรเลยนะฮะแสนสองแสนเลยนะครับสำหรับ ถ้าไปเทียบกับป้ายแดงนะครับแต่ไม่เทียบกันดีกว่าเนาะโอเคสำหรับคันนี้มันก็คือมือสองวิ่งมา 16,000 เราเข้าใจกันนะจุดนี้นะครับนี่นะฮะดีไซน์ของเขานะฮะ ที่เติมน้ำมันนะครับฝาถังน้ำมัน ตกแต่งด้วยสีดำสวยๆจับจ้าแบบนี้เลยนะครับมือเปิดก็เช่นกันครับมือเปิดกับที่กันถลอกนะครับก็เป็นสีดำจะออกเป็นดำด้านๆหน่อยนะครับเป็นดีไซน์ของทาง D-Max เขานะครับ Isuzu เขานะครับนี่นะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับกระจกมองข้างนะครับปรับไฟฟ้านะครับปรับได้จากตัวรถนะฮะมาพร้อมกับไฟเลี้ยว LED เช่นกันนะครับให้ดู โครงสร้างนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับรถของทางบริษัทเพชรยนต์ทุกคันนะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะภายในนะครับเอี่ยม นะครับนี่หัวนงหัวน็อต ไม่เคยโดนขายมานะครับ ไม่เคยถูกขายนะครับ เดิมๆครับเดิมๆทั้งคันนะฮะ กระดูกงูไป ดูกันหน่อยนะครับมองเห็นไหมฮะเดี๋ยวผม โฟกัสแล้วนะครับโอเค นะครับสำหรับตรงนี้นะฮะ โครงสร้างเดิมทั้งคันแน่นอนนะครับกับราคารถ 589,000 ผมมองว่า ประหยัดได้เยอะนะครับสำหรับรถปีใหม่ๆด้วยนะครับแล้ววิ่งแค่ 16,000 นะครับเหมือน น้องป้ายแดงแล้วกันครับ น้องๆป้ายแดงเลยนะฮะนะครับโครงสร้างรถเดิมๆนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับให้ดูโครงสร้างซุ้มล้อนะครับพวกซุ้มล้อนะฮะ เบ้าโชคนะฮะ นี่ใหม่เอี่ยมเลยนะครับเห็นกันนะครับใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ ค่อนข้างจะใหม่มากๆนะครับสำหรับรถตัวนี้นะครับรถคันนี้นะครับ สวยๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในตัวรถกันนะครับว่า เป็นยังไงนะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัว cab นะครับ Smart Cab นะครับ Space Cab ประมาณนี้ครับเป็น Highlander เป็น cab นะครับ โอเคครับสำหรับภายในตัวรถนะฮะก็ออปชันที่จะมีมานะครับสำหรับตัว L ตัวนี้นะครับมาที่แผงประตูก่อนนะครับแผงประตูก็เป็นสีดำนะครับเป็นสีดำธีมส่วนใหญ่นะครับธีมโดยรวมจะเป็นสีดำนะครับตัดกับสีเทานะครับ สำหรับแผงประตูก็เป็นสีดำด้านนะครับมีตัดกับสีเทาเข้มตรงนี้นะครับเป็นเมทัลลิกนะครับเป็นสีเมทัลลิกเงาๆมือเปิดเป็นสีเทานะฮะเป็นดีไซน์นะครับ กระจกปรับขึ้นลงไฟฟ้าครับระบบ central lock นะฮะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับปรับได้จากตรงนี้นะครับหมุนเอานะฮะนี่ยกซ้ายยกขวาได้ปกตินะครับ โอเคนะฮะ มาถึงส่วนที่ จะเป็นจุดเด่นของรถคันนี้ก็ว่าได้นะครับเพราะว่าไมล์วิ่ง 16,000 นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปสตาร์ทรถให้ ดูกันนะครับว่าไมล์ 16,000 จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นไปที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยเดิมนะครับไม่ได้ตกแต่งอะไรมานะครับพวงมาลัยเดิมๆไม่ได้มีการสึกหรออะไรเลยนะฮะสวยๆแบบนี้นะครับ3ก้านนะครับดีไซน์ของ D-Max มัน multifunction นะครับ ข้างเดียวนะครับเป็นข้างซ้ายนะฮะเอาไว้เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายรอสายนะครับสำหรับ multifunction ตัวนี้นะครับ แบบนี้เลยนะฮะผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตขึ้นรถกันหน่อยแล้วกันนะครับ สตาร์ทรถให้ดูนะครับลืมบอกไปนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นเกียร์ manual นะครับ เป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับมาพร้อมกับจอนะครับเป็นจอสัมผัสเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นจอสัมผัส9นิ้วนะฮะพร้อมกับกล้องถอยนะครับ ประมาณนั้นเลยนะฮะ นี่นะครับเครื่องฟรีสตาร์ทติดง่ายนะครับไม่รู้ใช้ไดเกียวมาหรือเปล่านะฮะเครื่องฟรีสตาร์ทติดง่ายนะครับระบบแอร์เป็นระบบ อนาล็อกนะครับ ปรับได้4ระดับนะครับตรงนี้นะฮะแอร์เย็นเจี๊ยบนะฮะอาจจะได้ยินเสียงแอร์กันมาบ้างนะครับลองเล่นตรงนี้ดูนะฮะ อึ๊บโอเคเบาเสียงเพลงหน่อยนะครับเดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์เล่นเอานะฮะเดี๋ยวจะบินนะครับ นะครับจอสัมผัสนะครับจอสัมผัสปุ่มก็กดได้นะครับนี่นะฮะตรงนี้ก็กดเป็นปุ่มได้นะครับดูนะครับสติกเกอร์ของจอยังไม่ได้แกะเลยนะครับ มันใหม่แค่ไหนนะฮะนี่นะครับคือใหม่มากๆนะฮะ นะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะจอสัมผัสนะครับ ได้หมดนะครับรับสายรอสายบลูทูธนะครับโอเคนะฮะนี่ครับจุดเด่นสำคัญเลยนะฮะไมล์ครับ 16,800 ครับไมล์น้อยมากๆนะครับกับรถนะฮะปีนี้นะครับ 2020 จด 2021 นะครับไมล์วิ่งมา 16,800 นี่ผมถือว่าน้อยมากๆกับรถราคา 589,000 นะครับเหมือนน้องๆป้ายแดงนั่นแหละครับดูดีไซน์นะครับของเขานะฮะ ใหม่เอี่ยมทั้งคันนะครับใหม่เอี่ยมมากๆเบาะเป็นเบาะผ้านะครับสำหรับคู่หน้านะครับ เป็นเบาะผ้าตะเข็บขาวแบบนี้นะครับดีไซน์แบบทรงสปอร์ตนะครับ นะครับ สวยๆงามๆแบบนี้เลยนะฮะ ในส่วนของ ภายในตัวรถนะครับเดี๋ยวผมเปิด cab ให้ดูนะครับเปิด cab ให้ดูว่า ด้านหลังเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคนะครับเปิดแคปนะฮะ กึ๊บ นะครับ โอเคนะครับก็กว้างขวางสำหรับรถแคปนะครับ ผมก็ต้องบอกว่ากว้างขวางสำหรับรถแคปนะครับถ้าผมบอกมาว่าโอ้โหกว้างขวางอย่างก็รถเก๋งเนี่ยมันก็จะเวอร์ไปนะครับ รถแคปก็คือรถแคปนะครับ สำหรับแคปด้านหลังนะครับเบาะนั่งเป็นแบบหนังนะครับนี่หนังตะเข็บขาวนะครับเบาะหน้าเนี่ยจะเป็น ผ้าครับประมาณนี้นะครับนี่นะครับสำหรับรถแคปตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับสวยงามดูดีไซน์ภายในนะครับสวยงามนะครับจบนะฮะจบภายในตัวนี้แน่นอนนะครับราคาประหยัดนะครับ 589,000 แล้วพี่ได้รถใหม่ๆกันไปใช้แบบนี้ สภาพแบบนี้ที่ผมรีวิวให้รับชมนะครับโอ้โหผมก็ ต้องลองพิจารณาดูแล้วนะฮะว่า ความคุ้มค่าเนี่ยคุ้มค่าไหมครับรถปีใหม่ยางใหม่นะฮะไมล์วิ่ง 16,000 นะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะว่าความคุ้มค่านะครับมันคุ้มค่าของเงินที่เราจะเสียไปมากขนาดไหนนะครับและที่สำคัญนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มแน่นอนครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนอยู่เดือนละประมาณหมื่นกว่าๆนะครับสำหรับคันนี้ 11,000 12,000 ประมาณนี้นะครับผมคาด ประมาณให้ก่อนนะครับประมาณนะครับอาจจะลดน้อยกว่านี้หรือประมาณนั้นนะครับอยู่ที่ระยะเวลาการผ่อนด้วยนะฮะและที่สำคัญนะครับผ่อนนานได้ถึง84เดือนนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับขับฟรี90วันผมมีให้นะครับเครดิตดีก็เอาดอกเบี้ยพิเศษกันไปอีกนะครับโอ้โหก็ลองดูนะฮะสำหรับถ้าพี่ๆคนไหนที่สนใจนะครับถูกใจกับ D-Max สีขาวตัวนี้นะครับเป็นสีขาวไซบีเรียนนะครับโทรมาได้เลยนะครับ0855366287นะครับผมบิวเพชรยนต์นะครับเบอร์โทรผมสามารถ add ไลน์ได้นะครับ เบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะครับ add ไลน์มาสอบถามก็ได้นะครับเป็นกระบะยกสูงเป็นแคปนะครับโฉมสวยๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวไปต่อกันที่ห้องเครื่องนะครับยังไม่จบนะดูกันต่อนะครับ เดี๋ยวไปดูกันห้องเครื่องกันนะครับว่าสภาพจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาไปรับชมครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องนะครับนี่นะครับสวยสะอาดสดใสนะครับแบบนี้เลยนะครับโครงสร้างเดิมๆทั้งคันแน่นอนไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับผมให้พี่ๆดูรถกันรอบๆขนาดนี้แล้วนะครับน่าจะมั่นใจในเรื่องตรงนี้กันพอสมควรนะครับ ผมให้ดูนะฮะสภาพใหม่สดนะครับไม่มีเลยนะฮะที่จะต้องมีแบบรอยทำสีรอยสนิมนะครับ ไม่มีให้เห็นเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ Isuzu DDI นะครับเป็น Blue Power นะฮะ 1.9 ลิตรตัวนี้นะครับ150 แรงม้านะครับ ออกตัวปุดปาร์ตเลยนะครับเขามีเทคโนโลยีอะไรของเขาเข้ามาเยอะแล้วนะครับสำหรับ Isuzu ตัวนี้นะฮะเมื่อกี้ผมได้ลองขยับรถออกมานิดนึงนะครับแค่เกียร์หนึ่งนี่กระตุกทีนึงเป่า เบาะติดหลังเลยนะฮะไม่ต้องพูดถึงนะครับเรื่องแรงขับเคลื่อนของ Isuzu นะครับ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะสำหรับ Isuzu D-Max นะครับรู้กันอยู่นะครับโอเคนะฮะ ฝากระโปรงหน้านะครับนี่นะครับหัวน็อตเดิมๆไม่เคยถูกไขมานะครับเม็ดอาร์คเม็ดกลมๆแบบนี้เลยนะครับกลมๆคมๆให้เห็นกันแบบนี้เลยนะฮะฝากระโปรงเดิมแน่นอนนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะนี่นะครับ ให้ดูกันเห็นๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับสติกเกอร์โรงงานนี่ติดกันมาให้ครบถ้วนนะครับ โอเคสวยๆเลยนะครับนี่โครงสร้างนะครับหัวน็อตตั้งแต่ข้างในนะครับเห็นรถกระบะก็ดีอย่างหนึ่งนะครับผมว่านะฮะ มันมองเห็นพวกโครงสร้างอะไรอย่างนี้ได้ง่ายนะครับถ้ารถเก๋งนี่โหผมมุดกันอุตรุดเลยนะฮะจะถ่ายให้ดูได้แต่ละคลิปนะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับ D-Max นะครับ 1.9 ตัว L นะครับ DA ตัวนี้นะฮะ 2020 จด 2021 นะครับจด 2021 คืออะไรก็คือรถปลายปี 2020 นั่นแหละครับอาจจะเดือนธันวาเดือนพฤศจิกาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เลยต้องไปจดทะเบียนข้ามปีเป็นปี 21 นะครับ จริงๆจะนับเป็นปี 21 ก็ได้นะครับมันต่างกันแค่เดือนนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็เลยเรียกเป็นปี 20.21 นะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับ D-Max นะครับ 1.9 นะครับตัว L นะครับผม สวยๆนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ 589,000 นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจกำลังหารถนะครับไว้ใช้งานนะฮะราคาผ่อนก็สำหรับรถกระบะแล้วถือว่าเบานะครับ 589,000 นะฮะและได้เป็นปีใหม่เอี่ยมๆรุ่นใหม่เอี่ยมๆแบบนี้นะครับสภาพรถเอี่ยมๆแบบนี้กับไมล์เอี่ยมๆแบบนี้ 16,000 นะครับโลนะฮะ คุ้มมากๆโอเคนะครับผมฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะฮะก่อนจะจากกันไปวันนี้นะครับฝากกดติดตามนะฮะกด Subscribe นะครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถสวยๆกดกระดิ่งเข้าไปอีกนะฮะ นะครับกดไลค์ได้กดนะครับกดไปให้หมดนะครับผมยินดีนะครับโอเคนะฮะ จะได้ไม่พลาดนะครับรถสวยๆที่ผมจะรีวิวทุกวันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับโอเคนะฮะสวัสดีครับผม